สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะจ๊ะเมื่อหันมี F พี เอฟ ซี เพิ่นอันมาหาอีหล่าอุ้ยดีใจแฮงค่ะบ่เคยมี เอฟ ซี มาเทื่อ
แก้มแรงหลาย
เอฟ ซี แบบ นี่นะคะตกใจแฮงดีใจแฮงค่ะ พี เอฟ ซี เพิ่นซื้อของมาฝาก มีน้ำนะคะ น้ำแร่แล้วก็ขนมช็อกโกแลตขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณพี่แอนะคะ ตอนที่ว่างานขอนแก่นพี่เพิ่นก็มาหานะคะอีหล่าจำได้อยู่ค่ะที่อยู่หน้าเวทีพี่เพิ่นมาขอถ่ายรูปนำค่ะ แหมมื้อนี้พี่เพิ่นใส่แมสอีหล่าก็เลยแบบแม่นบ่แม่นบ่น้อจั่งซี้ซื้อของมาฝากเต็มเลย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆตลอดๆไปนะคะอุ๊ยดีใจแรงค่ะเพิ่นเพิ่นซื้อนะน้ำอีกขอบคุณหลายๆค่ะ ดีใจแรงค่ะ มาหันแต่งหน้าแต่งหน้าอันอีหล่าก็แล่นไปเข้าห้องน้ำเนาะแล่นไปเข้าห้องน้ำกำลังสิเข้าบ้านน้องที่ว่าอยู่ล็อกนี่เพิ่นก็โทรมาว่า พี่หยก อั่นมีพี่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เพิ่นมาหา นี่ก็ฟ้าวแล่นมาตั้งแต่ห้องน้ำค่ะแล่นมาบาดมาเห็นเพิ่นเพิ่นพี่เพิ่นจำหนูได้บัดนี้หนูก็ยกมือไหว้เพิ่นว่าโอ๊ยสิแม่น เอฟ ซี เราบ่น้อสรุปแม่นอยู่นะคะ เพราะว่าอีหล่าบ่กล้าทักเพิ่นย้านบ่แม่น เอฟ ซี เจ้าของบ่เคยมี เอฟ ซี มาหาแหมดีใจเนาะขอบคุณค่ะ ก็ดีใจอะ ให้ทำไงอะ ก็ดีใจจริงๆ
เนี่ยก็เลยว่าอัน เอฟ ซี นี่แท้
เหรอ อ๋อ ที่แรกนึกว่า เอฟ ซี นี่ นึกว่า
ที่แท้
เอฟ ซี บีสวย ที่แท้ เอฟ ซี แถวนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆอีหลีขอบคุณอีหลีนะคะ ดีใจอีหลี อุ๊ย จริงๆบ่เคยแบบมี เอฟ ซี แบบมาหาแบบจะตกใจแม่นบ่
ตกใจหมด
ใช่ฉันก็อุ๊ยจริงเหรอมี เอฟ ซี มาหาหยกจริงๆเหรอ
เริ่มแล้วนะเริ่มจะมี
ฉันแบบหยกปภาดาจริงๆเหรอจั่งซี้เอาพี่แบงค์มาคืออะไรเอาเราเบื่อแล้ว อย่าเฝ้านายเด้อนะคะ
ฮักคือเก่าเหรอ
อืมฮักฮักแพงคือเก่าล่ะค่ะเอากำลังโอ๊ยแม่มันสิได้ตัดคลิปออกเออโอ๊ยทำไมเวลาหยกถ่ายคลิปต้องมีคนชอบแกล้งอะไรใครโวยวายหยกไม่ได้โวยวายหยกดีใจมากๆอุ๊ย พี เอฟ ซี พี เอฟ ซี มาหาฉันแหมดีใจบ่คัก
ขี้เกียจแต่งหน้า
เออเพิ่นเพิ่นซื้อขนมมาให้
เหนื่อยไปไหน
อุ๊ยฉันว่าอยู่อันนี้ของใคร
ดูฉันกินสิ
มันใส่ยังไงวะ ใส่ขึ้นฟอนต์เติมหยังต่อวะฉันนี่ควรเติมหยังต่อวะเบิ่งวิเดียวก็เบิ่งแล้วพี่เนาะ
ไปแล้วเหรอ
หวีผมก่อน
ไม่รอคุยก่อน
ฮะ ค่ายาเอามาให้แล้วนะ
ทานแล้ว
จริงเหรอ มาหันทองเสียนะคะ หวีต้องหวีสีม่วงเท่านั้นชอบสีม่วง นี่นะคะสร้อย สร้อยที่ว่าหมู่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะก็เลยซื้อให้นางเอ้ยก็เลยใส่ให้นางเบิ่ง นางซื้อให้ตั้งแต่ปีที่แล้วเอ้ยตั้งแต่ตอนพฤษภาพู้นค่ะ นางซื้อให้ บาดบ่เคยใส่สร้อยจักเที่ยค่ะก็เลยมาใส่ให้นาง
แสดงครับ
นี่ค่ะ
แสดงครับ
มื้อนี้เล่นอยู่ที่ รามคำแหงหนึ่งแปดเจ็ดทับสองนะคะ ทับโอ๊ยทับหนึ่งสิ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาหาได้เด้อค่ะเด้อมาให้กำลังใจของอีหล่าได้เด้อจ้า
นะครับ
อย่าฟ้าวลืมหยกปภาดาคนนี้เด้อจ้า
หนึ่งครับ
ช่วงนี้คลิปถูกปิดกั้นแรงค่ะเป็นหยังก็บ่รู้ เดี๋ยวต้องลงคลิปดู๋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 แบบดู๋ดู๋
สองครับ
ดู๋ดู๋เลย
เสียงมารับสี่ครับ เบสสี่สามแปด
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากให้อีหล่าเฮ็ดคลิปแบบ แนวใดคอมเมนต์มาได้เลยเด้อค่ะแบบคือจั่งเฮ็ด
สองสาม
vlog จั่งซี้บ่ vlog หมอลำหนึ่งวันจั่งซี้
สี่
อา หรือว่าอยากให้ถ่ายว่าบีสวยร้องเพลงเป็นจั่งใดก็
หนึ่งสองสามสี่
ได้นะคะได้ <laughs> อยากฟังบีสวยจะร้องให้ฟัง
อยากได้
สี่กระบอกครับ
แต่เขากั้นใจกัน
เดี๋ยวเขากั้นใจ
แล้ว เอฟ ซี จากจะจากจะมีตอนไหนนะ
ไว้ชุดครับ
อะไร
ตอนนี้ก็ยังไม่มี
อะไรนะนี่ไงเดี๋ยวจะทำบ้านฮักหยกปภาดาว่าซั่น
<laughs> มันหา
เดี๋ยวจะทำอยู่ มันหาจังหวะไม่ได้มื้อนี้ไปบ้านหยกน้อยก็ได้สองคลิปพู้น ใจจะบ่น้อ อย่าฟ้าวเปิดอย่าฟ้าวเปิด รคส ถ่ายคลิปอยู่แม่ขอแป๊บหนึ่ง อย่าฟ้าวเปิด อ๋อเหรอเอาเอาขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นึกว่าเฮ็ดใส่เนาะนึกว่าเปิดให้กว่าเก่า
ครับ
นะคะ ทาแป้งให้มันฮะ เออเปิดแห้งกว่าเก่าอีกซะแล้วเนาะบอกว่าให้อันเอาลง เปิดแห้งขึ้นกว่าเก่าอีก
มันเป็นอะไรบอก
อะไรนะไลฟ์สดแล้วคนดูเป็นแสน
เบสครับ
บ่ แตงโม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ทักทายหน่อย นี่นะคะนางอยู่นำกันมีหยกอุ๊ยไฟแพง ป๊าดหน้าผากเหลี่ยมยาบๆ หน้าผากฉันเหลี่ยมยาบๆ
กีตาร์ครับ
คนตานี่ต้องสักครึ่งนะคะแบบ เออเอาสิ ฟ้อนก่อนแม่นบ่ ฟ้อนก่อน หาต่างหูก่อน
สามครับ
ต่างหูคู่ใจ
น้องสองครับ
มักเครื่องประดับแรงมาก ประดับสวยสวย
สวัสดีโอเคครับ
เมื่อวานน่ะอยู่นวนครเนาะ อีหล่าไปเห็นแหวนหยก อื้อ ว่าสิซื้อ ก็เลยว่า โอ๊ย เดี๋ยว เล่นแล้วแล้วซะก่อนจั่งสิมาซื้อ
เทรนเนอร์โอเคครับ
ก็เล็งไว้แล้วค่ะว่าสิเอา เพราะว่าตอนนั้นย้านบ่ทันขึ้นโชว์
เทรนเนอร์โอเคครับ
พากันแล่นไปเข้าห้องน้ำ บาดก็เลยว่า โอ๊ย จั่งกลับมาซื้อ สรุปพองานแล้วเขาเจ้าหนีเบิด บ่ได้ซ้ำ ก็เลยว่า โอ๊ย บ่เป็นหยังเดี๋ยวท่าเอางะ ซื้อเอางานหน้าก็ได้แหวนหยกไหมคะ มักสีเขียวเขียวงามงามค่ะ แหวนหยกมันสวย
ข้างบนโอเคครับ
แหวนหยกจะได้เหมือนหยก หยกที่เป็นหิน ชื่ออีหล่านี่หยกนี่หมายถึงหยกที่เป็นหินนะคะ บ่แม่นหงส์หยก หยกอีกหยกหนึ่งนี่เป็นหงส์หยกนะคะ
ตั้งใจโอเคครับ
อันนี้หยกซื่อซื่อ
เยี่ยม
หยกมณี หยกมณีสีเขียว
เดี๋ยวถึงซาวลงครับ
ค่ะ นี่ก็เป็น ต่างหูตัวนี้คือไหมคะ เออ เขาพากันแต่งหน้าแต่งตานะคะ
ฉีกฉีกทดสอบ
นี
ขออนุญาตซาวดนตรีนะครับ
่ นี่ฝ้าย ฝ้ายตัวนี้เป็นแม่สุภาพผูกให้นะคะเป็นฝ้ายที่แม่สุภาพผูกให้อีหล่านะคะ
เช็คความพร้อมเช็คระบบดนตรีระบบแผ่นเสียงครับ
ขอบคุณแม่สุภาพมาก ๆ เลยนะคะ หลาย ๆ จ้า
เช็คตั้งนานไม่ถึง
เดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ
วันนี้ได้คู่หูมาด้วย
เตรียมตัวขึ้นโชว์ มีน้ำอิชิตันด้วย มีช็อกโกแลต ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณอีกรอบนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้อง
อีหล่าหยกปภาดาก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ
ทางเขตทางมีนบุรีพ
อย่าลืมฝากกดอย่าลืมี่กดไลก์กดแชร์
น้องร่มเกล้า
กด Subscribe ให้
พี่น้องทาง
อีหล่านำแหน่เด้อจ้าเด้อ
หลายๆหลายๆสถานที่มันมาตุ่มโฮมกันอยู่หม้องนี้
ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้อีหล่านำเด้อจ้า
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับวันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยไปยังเจ้าของอาคาร
ค่ะคลิปนี้ก็พบพ้อกันส่ำนี้ค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าใหม่อีกเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้
สถานที่นะครับอาจจะรบกวนคนประสาทเราขออนุญาตนะครับ
หัวแบบล้าน มัดผมอยู่ข้างหลังนะคะ
ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกท่านในรอบค่ำคืนนี้
เฮงๆ ปัง ๆ ซุคนนะคะ
ชีโก